วันนี้เจไดอยากได้แอปเปิลไปโรงเรียนค่ะ แม่ก็เลยจัดให้ค่ะ เอามาปอกเปลือกก่อนนะคะ แม่ได้แอปเปิลจากแมคโครลดราคาพอดีเลย ตอนเด็กๆเจไดจะห่อผลไม้ไปกินที่โรงเรียนทุกวัน แต่พอเริ่มโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่แล้วนะคะ โตแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะห่อไป วันนี้ไม่รู้อารมณ์ไหนนะคะ บอกแม่ว่าเอาผลไม้ไปโรงเรียนให้หน่อย แม่ก็เลยจัดให้เลยค่ะ แม่ปอกแอปเปิล2ลูกนะคะ แม่ก็เอาน้ำใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็แช่แอปเปิลลงไป แอปเปิลจะได้ไม่ดำนะคะ เพราะว่ากว่าเจไดจะกินก็ต้องรอตอนเบรกเลยค่ะ พอแช่น้ำเกลือได้แป๊บหนึ่งแม่ก็จะเอามาซับใส่กระดาษทิชชู่นะคะ มันจะได้แห้งๆแล้วก็เก็บได้นานๆค่ะ ปอกเสร็จแล้วซับเสร็จแล้วแม่ก็เอามาเรียงใส่กล่องเลยค่ะ กล่องนี้จะเป็นกล่องใส่ผลไม้เจไดตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะ ใช้ได้นานมากๆ อันนี้ก็แก้วมังกร ช่วงนี้แก้วมังกรราคาถูกมาก แม่ก็เลยซื้อไว้ ก็พอดีเลย เจไดอยากเอาไปโรงเรียนก็ได้2อย่าง ก็มีแอปเปิลกับแก้วมังกรนะคะ แม่จัดเรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้ว ก็ไปเก็บใส่กระเป๋าเลยค่ะ แล้วเราก็จะเดินไปเอารถเหมือนเดิมค่ะ กว่าจะเดินผ่านตลาดนะคะ ดูเจ้าลูกชายบอกอยากกินหมูปิ้งอีกแล้วค่ะ บอกเมื่อวานอร่อยมาก วันนี้ขอกินอีกแล้วกัน วันนี้ก็ซื้อไป2ไม้เลยนะคะ เดินมาหน้าตลาดแบบนี้ก็ไม่พลาดที่จะต้องเข้าเซเว่นจ้า เดินเข้าไปวันนี้กำลังเลว่าจะซื้ออะไร บอกอยากได้กินนมแบบถุงๆอะแม่ สงสัยได้กินวันนั้นแล้วจะติดใจนะคะ แม่ก็พาเดินตามหาแต่หาไม่เจอ ก็ได้ขนมไปแล้วก็อยู่ดีๆก็เดินมาหาแม่นะคะ แล้วก็บอกแม่ขอตังค์หน่อยได้ไหม แม่ก็งงว่าทำไมมาขอตังค์ เจอลุงตาบอดนั่งอยู่หน้าเซเว่นนะคะ ก็เลยเอาไปหยอดกระปุกให้ลุง ตอนแรกก็เดินมาหาแม่แล้วก็ทำเป็นยิ้มยิ้มมอง ไม่กล้าขอตังค์แม่นะคะ นี่ก็จะถึงโรงเรียนแล้ว แม่ก็ให้ตังค์เหมือนเดิมค่ะ 40 บาท ลงไปแล้ว บ๊ายบาย พอเย็นวันนี้นะคะ เราก็กินข้าวนอกบ้านจ้า มากินร้านลาบแซ่บๆเลยนะคะ รถเยอะมากอ่ะ เจไดก็ลงรถพร้อมกับนกหวีดคู่ใจ ดีนะคะ วันนี้อากาศไม่ได้ร้อนมาก นั่งกินข้างนอกก็สบายดีค่ะ ไม่ได้อบอ้าวเกินไป มาถึงก็จัดน้ำหวานกันก่อนเลยค่ะ เป๊ปซี่ไปเลย ส่วนเจไดล่ะคะ นี่ สั่งคอหมูย่างเหมือนเดิมจ้า จานก็เยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นแล้วดีใจมาก เวลาเลิกเรียนมาไม่รู้หิวโหยอะไรนักหนา ต้องขอของฝาก ต้องหาข้าวให้กิน โอ้โห ดูท่าทางกินอะไรก็ดูอร่อยไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็น้ำหนักขึ้นมาอีกแล้วค่ะ เป็น 36 กิโลแล้ว ตอนนี้เจไดนะคะ มาดูเมนูของแม่นะคะ วันนี้แม่สั่งอะไรบ้างนะ แม่ถ่ายรอบโต๊ะข้างๆนะคะ แล้วก็ถ่ายวิวตัวเองนิดนึง ข้างหลังมีหมาอยู่2ตัว กลัวจะกัดกันมาก อันนี้ก็ต้มแซ่บเนื้อ แล้วก็ยำหอยนางรมนะคะ แล้วก็ตำไหลบัวค่ะ ลาบเนื้อ ไก่ทอดเจ้าลูกชายค่ะ กินคอหมูย่างคนเดียว หมดจานเลยบอกไม่อิ่ม ขอข้าวเหนียวเพิ่มหนึ่งไก่หนึ่ง ดูค่ะ ซากไก่ที่เด็กชายเขากิน โอ้โห อร่อยยันคำสุดท้ายค่ะ กินอิ่มแล้วอารมณ์ดีเลย แล้วมีพี่มาขายนมดัชมิลนะคะ แม่ก็จัดเป็น1ชุดเลยจ้า